สวัสดีค่ะทีมบียินดีให้บริการค่ะวันนี้มีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
สมัครบัตรเครดิตค่ะ
ค่ะได้ค่ะก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนะคะดิฉันชื่อมนัสนันท์นันชาสังนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมธุรกิจสาขานะคะก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำสิทธิสี่ขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคนะคะหนึ่งสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะสองสิทธิที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระนะคะสามสิทธิที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมนะคะ สี่สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายนะคะเดี๋ยวขออนุญาตขอบัตรประชาชนลูกค้านะคะ
ค่ะ
คุณศิริลักษณ์นะคะเดี๋ยวรบกวนเปิดหน้ากากให้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะเบอร์โทรคุณศิริลักษณ์เบอร์ปัจจุบันเป็นเบอร์อะไรคะ
0000000ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะที่อยู่ปัจจุบันจะเป็นตามบัตรประชาชนเลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะลูกค้าแจ้งว่าลูกค้าต้องการทำบัตรเครดิตนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าได้ดูมาหรือยังคะว่าจะทำเป็นบัตรแบบไหนอะค่ะ
จะ
สะสมแต้มหรือว่า cashback เงินคืนหรือว่าบัตรกดเงินสดนะคะ
อยากได้ตัว cashback เงินคืนนะคะ
ค่ะได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะของทีม B อะค่ะก็จะมีบัตรโซสมาร์ทนะคะเป็นเงินคืน1%เข้าบัญชีโนฟิกของลูกค้านะคะสูงสุด2,000 บาทต่อบัตรต่อรอบบัญชีนะคะแล้วก็บัตรทีม B โซฟาสนะคะเป็นบัตรสะสมแต้มก็คือ10 บาทเท่ากับ1คะแนนสูงสุด20,000 บาทต่อสูงสุด20,000 บาท20,000คะแนนต่อบัตรต่อรอบบัญชีนะคะแล้วก็บัตรทีม
ค่ะ
B โซชิลอะค่ะก็คือเป็นบัตรที่ ลูกค้าสามารถนำไปกดเงินสดได้ฟรีค่า ธรรมเนียม3%นะคะลูกค้า
อืมค่ะ
บัตร ที่ลูกค้าแจ้งว่าลูกค้าต้องการ cashback เงินคืนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวบัตรโซสมาร์ทเพิ่มเติมนะคะ
อืมค่ะ
บัตรโซสมาร์ทนะคะจะฟรีค่าธรรมเนียมแรกเข้าและรายปีนะคะสามารถแบ่งจ่ายทีม B โซกูดได้นะคะลูกค้า แล้วก็บัตรตัวโซสมาร์ทเนี่ยค่ะจะฟรีประกันการเดินทางให้ด้วยการเดินทางตรงนี้ค่ะลูกค้าต้องเดินทางทางเครื่องบินเท่านั้นนะคะวงเงินคุ้มครองสูงสุดอยู่ที่6ล้านบาทนะคะ
อืม ค่ะ
ระยะเวลาการกู้อะค่ะที่แจ้งลูกค้าไปเมื่อสักครู่ลูกค้าสามารถแบ่งจ่ายโซกูดได้นะคะ3เดือน6เดือนหรือว่า10เดือนนะคะแล้วก็สามารถแบ่งจ่ายรายเดือน TMB Pay Pen นะคะแบ่งจ่ายได้สูงสุดไม่เกิน10เดือนนะคะ
ค่ะ
รายการแบ่งจ่าย TMB Cash ชิวๆอะค่ะลูกค้าสามารถเลือกชำระ10เดือน12เดือน15เดือน18เดือน24เดือนหรือว่าได้ถึงสูงสุด36เดือนเลยนะคะ
อืม
กรณีการชำระนะคะลูกค้าสามารถชำระเต็มจำนวนได้นะคะตรงนี้จะปลอดดอกเบี้ย20วันนะคะแล้วก็สามารถชำระขั้นต่ำได้5%ของรอบบิลนะคะในปี 2563 ถึง 2564 แล้วก็ปรับเป็น 8% ในปี 2565 นะคะ และปรับเป็น 10%แต่ต้องไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทต่อ 1 รอบบิลนะคะ ตั้งแต่ปี 2566 เป็นต้นไปนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่
อืม
66%ต่อปีนะคะ แต่ว่ากรณีถ้าลูกค้านำบัตรตรงนี้ไปกดเงินสดนะคะ จะมีในส่วนของค่าธรรมเนียมเบิกถอน 3%นะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแจ้งการคำนวณในส่วนของดอกเบี้ยให้ลูกค้าทราบนะคะ
ค่ะ
จำนวนเงินที่ก็คือจำนวนเงินที่ลูกค้ารูด หรือว่าจำนวนที่ลูกค้ากดคูณอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คูณจำนวนวันที่ลูกค้าใช้อะค่ะ
ค่ะ
หาร 365 วันก็จะเท่ากับดอกเบี้ยที่ลูกค้าต้องชำระภายในเดือนนะคะ
อืมค่ะ
อันนี้กรณีลูกค้าบัตรหาย บัตรอายัดหรือว่าบัตรชำรุดนะคะ ลูกค้าสามารถโทรขอออกบัตรใหม่ได้ที่เบอร์ call center 1558 นะคะ วันนี้ลูกค้านำสลิปเงินเดือนมาไหมคะ
เออเอามาค่ะ
เอามานะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตขอสลิปด้วยนะคะ แล้วก็จะให้ลูกค้ากรอกใบสมัครไปเลยอะค่ะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวกรอกไปเลยก็ได้สมัครเป็นตัวนี้ละค่ะ
ได้ ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ ที่อยู่ปัจจุบัน แล้วก็ข้อมูลส่วนตัวอื่นค่ะ
ได้ค่ะ
ในนี้จะเป็นวิธีการชำระลูกค้าสามารถชำระเงินสดหรือว่าหักบัญชีก็ได้นะคะ
เป็นเงินสดค่ะ
ได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นการให้ความยินยอมนะคะ เพื่อใช้จัดทำแบบจำลองอะค่ะ ถ้าลูกค้ายินยอมลูกค้าเซ็นนะคะ
อืม
แต่ถ้าลูกค้าไม่ยินยอมลูกค้าไม่ต้องเซ็นก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะอันนี้ยินยอม
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใบถัดมาจะเป็นหนังสือความยินยอมให้ความยินยอมในการเปิดเผยข้อมูลนะคะ เพื่อวิเคราะห์สินเชื่อนะคะ ลูกค้าเซ็นนะคะ
ค่ะ
ใบถัดมาจะเป็นการขอความยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลเพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดนะคะ ก็จะมีบริษัทในเครือของทีม B นะคะ บริษัทซิกน่าประกันภัย บริษัทพูเดนเชียล แล้วก็บริษัทธนชาติประกันภัย เขาจะโทรไปเสนอผลิตภัณฑ์ หรือว่าโปรโมชั่นของบริษัทนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้ายินยอมลูกค้าติ๊กยินยอมค่ะ ยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้
อันนี้ยินยอมค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ใบถัดมาจะเป็นการขอความยินยอมบริหารข้อมูลส่วนบุคคล เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของลูกค้านะคะ เป็นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ของปีพ.ศ. 2562 เพื่อรักษาความปลอดภัยและป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลของลูกค้านะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะ
ค่ะอันนี้ยินยอม
ใบนี้จะให้ลูกค้าไว้เลยนะคะ เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะคะ
อืมค่ะ
อันนี้รายละเอียดในส่วนของอัตราดอกเบี้ยสำหรับบัตรเครดิตลูกค้าสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ ใบนี้จะเป็นเอกสารยืนยันการนำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์บัตรเครดิตนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและครบถ้วนนะคะ ลูกค้าเซ็นรับทราบให้หน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
กรณีลูกค้าสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมนะคะลูกค้าสามารถติดต่อ call center ได้ที่1เบอร์1558หรือว่าเว็บไซต์ของทีม B หรือว่าติดต่อที่สาขาได้ของทีม B ได้ทั่วประเทศนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณศิริลักษณ์มีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะเดี๋ยวคืนบัตรประชาชนให้นะคะค่ะขอบคุณที่วางใจทีม B ดูแลนะคะ